เมื่อ NDPP แสงฮอปจักรวาลดันแรงทั้งสองรหัสและทันสุ่มไปเจอฝั่งตรงข้ามเนี่ยชอบมาแอคสไนจักรวาลจริงๆเลยและน้องๆก็คงจะรู้นะครับผมว่าไอ้พวกที่มันมาแอคสไน
อุ้ยเขาแอคหน้าเลยอ่ะก้องเกลียด 66 แอคหน้าเรา เกลียด 66 ยิง
top จักรวาลเนี่ยอนาคตของมันเนี่ยจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวเราไปติดตามชมในคลิปกันเลยนะครับผมก่อนที่จะไปดูก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ NDPP ด้วยนะครับและพี่มีหนึ่งคำถามอยากให้น้องๆคอมเมนต์กันนะผมว่าถ้าหากว่าน้องๆเจอ
โดนกระล่องเกียรติ 66ยิงน้อง ก้องเกลียดตัวปลอม
NDPP สไน top จักรวาลเนี่ยน้องๆจะซ้ำศพพี่เหมือนไอ้พวกนี้ซ้ำหรือว่าแอคหน้ากันบ้างไหมหรือว่าน้องๆจะเต้นท่าหัวใจให้พี่เพราะว่าเป็น
แต่ว่าเม็ดเดียว ซ้ำศพ
FC ตัวน้อยของพี่น้องๆจะเลือกทำอะไรกันครับ
เออ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม เดี๋ยวนี้ลองสุ่มแชทโลกดีกว่า เอาแรงน้อยๆไปเล่นกับเราดีกว่าเขาจะได้แบบมีเด็กน้อยหน่อย เล่นกับเด็กน้อยน่ารักดี
ตัวจริงไหมเนี่ยพี่
จะในจักรวาลตัวจริงไหมครับ
อะไรคือสไนจักรวาลเหรอครับ
ชื่อพี่อะครับ
อ๋อไปก๊อปเข้ามาครับผมเห็นเขาเล่นสไนตึงผมชอบ
อ๋อครับ
แล้วตัวปลอมมีหัวใจเหมือนกันเล่นด้วยไม่ได้เหรอครับ
ได้ครับ
อ๋อ งั้นแปลกด้วยนะครับผม อุ้ยเราสุ่มมาเจอกล้องเกลียด แล้วก็สไนบาซิลนะครับทุกคน ที่ผมครับ เราสุ่มมาเจอคนดังว่ะเราสุ่มมาเจอกล้องเกลียด66
ไหวไหมไหวไหม
มีสไนบาซิลด้วยสุ่มมาเจอสไนจักรวาล
แล้วจะบอกพี่จะ
โอ้ยลุมพี่3ตัวเลย <laughs> หอยรอดตายเร็วจริงๆเลยไม่เป็นไรเกมแรกเกม2ให้เขาไปก่อนเนาะ ใครอยู่ใกล้พัดลมปิดพัดลมให้หน่อยนะครับผม แต่เพิ่งเปิดพัดลมตอนนี้นะ อุ้ยเขาแอคหน้าเลยอ่ะกล้องเกลียด66แอคหน้าเรา
ตาหน้าเล่นด้วยได้ไหมครับ
เสียงหาย
ยอมไหมยอมไหมยอมไหม ฮะยอมเปล่า
เกลียด66
ยอม
ฝั่งเขาก็เกลียด
กล้องเกลียดเลยเหรอ
ไม่ใช่แล้วพี่ไม่ใช่แล้ว
เอาไม่ใช่ตัวปลอมหรือเปล่าตัวปลอมหรือเปล่า
ใช่ตัวปลอมหรือเปล่าพี่
ไม่เป็นไรถึงเราก็ตัวปลอมกันทั้งหมดนั่นแหละ
เอาเลยพี่
พี่ตัวปลอมไหม
ตัวปลอมทั้งหมดเลยครับผม
ระวังอย่าบุกเดียวเลย มันมีมันเดียวมันอุ้ย
โอ้โหตายอีกแล้วโดนกล้องเกลียด66ยิง
มันไม่
โดนกระล่องเกลียด66ยิงน้อง
เจ็บเหรอ ไม่ต้องเจ็บจริงนะพี่
เรียนเขาติดอยู่ที่
กล้องเกลียดตัวปลอม พี่ก็สไนจักรวาลตัวปลอมเหมือนกัน ไม่ต้องห่วงเพราะฉะนั้นเราปลอมกันทั้งหมดแหละ
ใช่ครับพี่
ไม่เป็นไรน้อง ตัวปลอม versus ตัวปลอมก็ไม่เป็นไรหรอก
ตัวปลอมให้หมดเลยพี่
ไม่รู้แหละตัวปลอมฝั่งนี้จับสไนอ่ะฝั่งนู้นจะจับหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันเนาะ
ใช่พี่
เอาขวาสี่เลยน้องอย่าไปข้างบนมันอยู่ขวาสี่ตัวมานี่ อย่าตามพี่มานะวิ่งไปข้างหน้าไป มันอยู่นี่สี่ตัวเลย อย่าตามพี่มาไอ้น้องไปนู่นเบอร์สอง
ตอนไหนแล้วก็ตาม
เนี่ยมันอยู่หน้าพี่มันอยู่หน้าพี่ ดาวหนึ่ง ดาวสอง
เก็บสี่
อุ้ยอะไรจากเรา
ดาวหนึ่งปล่อยปล่อยปล่อยเก็บสี่เก็บสี่มันอยู่ไหน
พี่บาย
น้องมันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
ผมตาย
มันอยู่ไหน ราคาไหนครับ อ๋อเห็นแล้ว
พี่ อะไรจากร้านนี่
อยู่ชั้นสอง
บอลพร้อม
อุ้ยเก็บสี่ อุ้ยมันแอคเราแล้วตัวปลอมเก็บสี่เฉยเลย ตัวปลอมใช้สไนกระบอกเดียวเก็บหมดเลยอ่ะเอาดีฝั่งตรงข้ามมันแอคเราไง เก็บสี่เลยโดนฝั่งตรงข้ามแอคแล้วยอมได้ที่ไหนอ่ะถึงจะเป็นตัวปลอมแล้วก็ไม่ยอมเนาะใช่ไหม
ใช่พี่ใช่พี่
ใช่ครับผมตัวปลอมเราต้องตึงเหมือนตัวจริงอ่ะเนาะ
ใช่ครับเขาจะเชื่อ
ใช่เขาจะได้เชื่อเนาะ มันไม่กล้าวิ่งเลยอ่ะพี่เก็บสี่มันอ่ะน้อง ดาวหนึ่ง
เฮ้ย พี่
ชุบได้ไปชุบเพื่อนหน่อยเบอร์สอง
ไม่ทันแล้วพี่ไม่เป็นไรพี่
ดาวอีกหนึ่ง
นี่ไง
ดาวอีกหนึ่ง
ดูอะไร
สวย สวย ดาวหมดน้อง ซ้ำศพมันเลยมันซ้ำศพเรามันแอคพี่นี่แน่นี่แน่ ก้องเกลียดตัวปลอมกับสไนบราซิลหรอ มาแอคสไนจักรวาลได้ยังไงสไนจักรวาลตัวปลอมก็มีหัวใจเหมือนกันเนาะใช่ไหมถึงจะเป็นตัวปลอมแต่เราก็มีหัวใจเราก็อยากเล่นสไนเหมือนกันใช่ไหม
ใช่
ใช่เราไม่ควรโดนซ้ำศพเนาะใช่ไหม
มีที่เอาจริงเลยได้ไหม
เอาจริงเลยเนาะเอาจริงเลยเนาะ
จริงเอาจริงเลย แต่พี่ก็เหมือนสไนจักรวาลจริงนะพี่
เหมือนตัวจริงเหรอ
เหมือนไม่เหมือน
โอ้ยพี่ก๊อฟเข้ามาพี่ชอบเขาไงพี่เขาเล่นตึงน้องชอบเขาหรือเปล่าล่ะ
ชอบครับพี่ จะตายจะตาย
น้องอย่าวิ่งบังเยอะนะน้อง
ผมจะตายอยู่แล้วเนี่ย ครับครับครับ
มันอยู่ไหนน้อง
สิริทำงานยังครับ
มันอยู่ไหนน้อง
เหมือนพี่เก็บ
มันอยู่ไหนอะ เสียงเกมหายอะ ปล่อยเลยปล่อยเลยน้องไม่ต้องยิงมันพี่ยิงเองไม่ต้องถึงมือน้องหรอก เดี๋ยวพี่ตัวปลอมพี่จัดการให้ น้องปล่อยน้องไปนอนรอไปน้องไปนอนรอในวงไปเบอร์2ไปนอนรอในวงไป ไปนอนรอในวงเดี๋ยวพี่เองเดี๋ยวพี่เองน้อง พี่เองอู้เสียงหายทุกคน โอ้ยรอเลยแอคเลยแอคเลยเพราะว่ามันแอคเราไงนี่ไงเจอกล้องเกตตัวปลอมเจอสไนจักรวาลตัวปลอมซะหน่อยไหมล่ะเดี๋ยวพี่รีเกมแป๊บนึงน้องมันแอคพี่รีเกมแป๊บ แหมต้องรอเข้าเกมอีกครั้งหนึ่งนะทุกคนบอกเลยว่าอาจจะโดนได้ไม่รู้ว่าพี่โดนยิงตุยหรือยังตอนนี้อาจจะเป็นบอทเดิน AFK อยู่
ปิดไมค์ ทำไมวะ
น้องพี่โดนยิงน้องพี่โดนยิงน้องพี่โดนยิงชุบหน่อยชุบหน่อยชุบหน่อย มาแล้วพี่มาแล้วพี่มาแล้ว
รอก็ไม่ได้พี่
น้องน้องดันไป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 นั่นไงหอยหลอดแล้วไง พี่ว่าแล้ว
ของ
น้องเสียงรถบ้านใครน้อง
บ้าน ร้อย
น้องมันอยู่ไหนอะ
โอ้ยพี่ระวังตาย
ไอ้เหี้ยแอบหน่อยพี่ ไม่ได้ชวน มาไง
อุ้ยแต่น้องแต่น้องเกือบตุย
Double kill.
ไม่มียาแล้วด้วยน้อง
นี่มาไงเนี่ย
น้องเข้าหลังมาหน่อยพี่ไม่มียา ว้ายไม่มียาแล้วเก็บยานี่ก่อนแล้วกัน
พี่คุยกับตัวเองนะพี่ไม่คุยกับตัวเองนะ
นั่นไงน้องชีพหอยแล้วหอยหลอด
เล่นรหัสหลักอย่างตึง
ดาว
Triple kill.
มันอยู่ไหนอีกตัวนึงอะน้องอีกตัวนึงอยู่ไหน
ไม่เห็นพี่
อ้าวไม่เห็นได้ยังไงล่ะ อ้าวไอ้กล้องเกียร์มันออกหมอกกล้องเกียร์ตัวปลอม <laughs> เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะกลัวสไนจักรวาลเหรอแหมดันไปแอคหน้าใครเขาจะไปยอมได้ล่ะใช่ไหม เอ้า แรงขนาดนี้ยังพับจอเป็นอีกวะเนี่ย
ยูริ วิไอยูริไอชิบหาย จูงด้วย
จูงสองอะเด็ก
ไอกิมกูพลาดตรงนี้ตลอดเลย
พี่โน่หลังเข้าเอาน้องยอดทำไมน้อง น้องสวัสดีครับ เอ้าต่อยกูทำไม
<laughs>
น้องต่อยผมอะผมไปสวนคืน
มีเหรอ
ยูริอะยูริอะดาว13มาต่อยผมอะ ผมไปต่อยคืน
เอาน้องต่อยพี่ทำไมอ่ะเรียบร้อย
ต่อยกันไปต่อยกันมา
ไม่น้อง
คนละหมัด
แดงแดงครับพี่
อยู่มาต่อยผมผมก็สวน
<laughs>
โป่งเดียวเลย
เอาน้องต่อยผมเอาน้องต่อยทำไมวะได้ยินปุ้งตายเลย
หยอกคืนเนี่ยหยอกคืน
ก็ทีหมัดที่แรงเลย หมัดที่หนัก
มันปักธงไว้
น้อง
เนี่ย
นึกว่าคนแม่งปักธงไว้เฉยนะ
เอาตายพร้อมกัน
แล้วก็ติดเลย
น้องชุบพี่น้องน้องชุบพี่ น้องชุบพี่น้อง น้องชุบพี่ก่อนน้อง
ไม่โดนไม่โดนมันมีไอ้กั้นอยู่
โอ้ย
เอ้า อีกตัวนึงอีก3ตัวเลยอยู่ตรงเนี้ย
Double kill.
ก็เอ๋ ตัวนอกไม่เดียวเลยพวก ตัวนอกไม่เดียวตัวหลังพี่
ขึ้นบนไปตัวนึงนะ
ไม่ครับ
ไหนว่าเม็ดเดียว
ตัวนอก
ไม่เดียวไม่ตาย
แม่งซ้ำศพ เออ
แล้ว
ซ้ำทำไมเนี่ย
บอกเลย
โยนระเบิดไปล่วงเลย
ซ้ำทำไมวะ
ไม่รู้เหมือนกันยังไม่ได้ซ้ำมันเลยนะ มีแม่ทำไว้อยู่ผมไม่ ค่อยกิน
อืม
พี่จ๋า
โอ้
อยู่บนมันชุบกันมันชุบกัน
จุกกัน3ตัวตรงนั้นอ่ะ
โอ้ ใครบอก3วะ
150
ปาระเบิดไปที่พี่ ตีระเบิดปลาไหนแม่
โอ้แม่ง
Double kill.
จูงกันเป็นรอบ
เออ
เล่นคนเดียวเหรอเฮีย ที่เล่นขนาดนี้
โอ๊ยเอาโอ๊ยเอา ยิงไม่โดนเลยว่ะน้อง
ท้ายมา โอ้ย
ไปก่อนคนแรกเลยอ้น แน่เจ้าหมัดเปล่ากูซะด้วยไอ้เสื้อม่วงอ่ะตรงนี้อ้น
โอ้ยสีเก็บสีเก็บสี
มีพันยาอยู่มีพันยาอยู่ มันกำลังชุบไอ้เลือดไหล
Double kill.
เอา
เอาเฮ้ยมันมีพีกระบอกเดียว
ไอเนี่ยน้อง
Triple kill.
เออ
มันกำลังเก็บของเพิ่มอยู่
ไอ้น้องคนเนี้ยไหนที่ยิง น้องคนเนี้ยที่ย้อยผม
นั่นแหละ
เก็บของแล้วเก็บปืนแล้วอุ้ยชักปืนใหญ่ด้วย ออกซ้ายไปแล้ว เอ้า
อืมระวังเนาะ
กลับมาทำไม กลับมาทำไม
วิ่งไปก็ดีแล้วไหม
รอดอยู่แล้ว
FC ป่ะ
อ๋อ FC เหรอ FC FC ตัวน้อย
FC แน่เลย FC โดนน้อยแบบนี้
จะรอดอยู่แล้วน้องเออ
บัฟวิ่งได้นะ
สงสัยได้ยินพี่โน่ไอ้ผมบอกเก็บสี่
เพิ่มความเร็วให้ทุกคนแล้ว
อืม
บัฟเลือดอ่ะ
ขอของหน่อยฟื้นฟู EP ให้ทุกคนแล้ว
บอกเก็บสี่วิ่งมาเติบเลย
เกาะไม่มีนะ
จูงกันมาก็โดนปล้นหมดเลย
ซ้ายสี่
ไม่มีระเบิดควันเลยหว่า
อุ้ยเจ็บมากพี่ โอ้โหเยี่ย2 เม็ดกูร่วงเลยกูยีฟรีเกาะดีกว่าวะ กินเลยกินเลย
โอ้
ระเบิด
ไอ้นี่หน้ามืด มันชุบกันอยู่ตรง
First blood.
กล่องเลย มันวิ่งออกไปละ กล่องซ้ายมีอีกนะ
โอ้ยหน้าเลยนะเออนั่นแหละอุ้ยเก็บ
โอ้
เอ้า
เก็บสีแล้ว
สีอีกแล้ว
เก็บสีอีกแล้ว
10 คิวนะ
<laughs> มันซ้ำศพอะไรของมันเนี่ยเก็บสีเยอะจัง แล้ว แต่งตัวอย่างตึงนะสายเติมซะด้วยโดนสายฟรีเก็บสีนะเนี่ย
อืม
ไม่อยากเก็บสีเลยว่ะ ไอ้ขอมาให้หมดเลยบัฟอะไรน่ะขอให้หมดเลย
เพิ่มความเร็วให้ทุกคนแล้ว
ผมยังไม่ได้ใช้ปืนเลยในเกมนี้
หมดแล้วตังค์หมดแล้ว
รออะไรนะเราได้คนละคิวเนี่ยเริ่มดีเนี่ย
ผมมีแต่หมัด <laughs> มีแต่หมัด damage เยอะกว่าพัดได้เหรอ
มึงหาอ้นไม่เจอหรือยังไงวะไอ้เหี้ย
ไม่เจอพี่ออน
ยังไม่ได้ยิงเลยพี่
มันลุมผมก็ผัด
หาย
เอ๊ะไม่เอา
มึงจะกู้ไว้ปอบแต่น้อง
มันลุม
อะไรก็ไม่รู้
มันลุมผมก็ผัดอยู่เนี่ย
เออ
เนี่ยมาเนี่ย
สามตัว
ไอ้ผัดมา
โอ้กูต้องผมอีกแล้ว ระเบิดเลย
เอา
ระเบิดอีกอะ ชุบกันนะชุบกันนะผัด
กูไม่ชุบ
เฮียเป็นเฮียอะไรชอบเล่นมันหัวพระวี
First blood.
จูงกัน 3-4 ตัวที่หายโดน
อยู่ไหนตัวนึงอ่ะ
ตอนนี้ผมให้มีเดียววอลปล่อยปล่อยปล่อย
มันคิดว่าจะเอาอะไรมาสู้วะ
อือกูโดนอีกแล้ว
Double kill.
อุ้ยหัวแตก
2 คิวเลยว่ะ
อ๋อ อะไรวะเนาะ
หัวแตกเลย